เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแจก Minecraft เป็นตัวเกมแสงเงานะครับ ของเวอร์ชัน 1.0.3 นะครับ โอเค ไปดูกันเลยว่าจะมีอะไรนะครับ โอเค โอเคครับ หลังจากที่เป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ คือผมอาจจะแหลกนิดหน่อยนะครับ โอเคครับ โอ้โห ก็ได้มีการพัฒนานะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมเลยครับ โอเค เราไปดูต้นไม้ ต้นไม้ก็ขยับนะครับ ดูนะครับ ดู อ้าว เหี้ย ทำไมไม่ขยับวะเนี่ย แต่ อ้าว ถ้าผมไปดูเขารีวิวมันขยับวะ แต่แป๊บหนึ่งครับ มันจะอาจเกิดบั๊กหรือเปล่า มันเกิดบั๊กหรือเปล่าวะเนี่ย ลองปิดดูสิครับ ปึ๊บ ก็ธรรมดา ใช่ไหม อ้าว โอเค สรุปว่าต้นไม้เนี่ยไม่ขยับนะครับ นะ แต่ว่า โอ้โห ท้องฟ้านี่เป็นอะไรที่สวยงามมากครับ ผมว่านี่เขาเริ่มมีการพัฒนามาแล้วครับ นี่แสงเงา มาดูแสงไฟกันเลยครับ ปึ๊บ โอเค แสงไฟก็จะประมาณนี้เลย เฮ้ย ทำไมมันเป็นสีขาววะเนี่ย แสงไฟก็น่าจะเป็นสีขาวครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ผมก็เพิ่งเข้ามาเหมือนกันนะ โอเค เดี๋ยวผมขอปรับเป็น set time ตอนกลางคืนก่อน โอเค หลังที่เราปรับกันแล้ว เราก็มาดูแสงไฟกันเลย นี่ แสงไฟก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม โอเค มันจะช่วยลดความแหลกของเครื่องลงด้วยนะครับ เพราะดินไหมครับ เป็นอย่างนี้นะ ดินนะ โอ้โห ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ขออภัยนะ โอเค ดูพระจันทร์นะ พระจันทร์ก็ธรรมดานะครับผม โอเค สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับคนที่กดแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ โอเค วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้ายังไงก็เดี๋ยวมีข่าวสารอะไรผมก็จะมาแจ้งอีกทีนะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม